หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เหรียญแรกที่ผลิตก็คือผลิตจากโรงกษาปณ์นะครับเป็นรมดำให้กับนายทหารนักรบในศึกสงครามเวียดนามที่ไปรบที่ลาว ที่เวียดนามนะครับ หน้าตาเหรียญจะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ของแท้นะเพื่อนๆนะหน้าตาท่านจะเป็นอย่างนี้เลยครับไอ้ที่เพื่อนๆเห็นนะนั่นก็คือก๊อปปี้แล้วก็ปั๊มขึ้นมาใหม่นะครับเหรียญแท้ก็ออกจากโรงกษาปณ์พระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นคน มีพระราชกระแสรับสั่งให้ผลิตเหรียญเพื่อ คุ้มครองและเป็นขวัญกำลังใจให้กับนายทหารในศึกสงครามเวียดนามที่ไปรบในประเทศเวียดนามประเทศลาวครับผมตอนนั้นจะเป็นคอมมิวนิสต์ เขากลัวประเทศไทยก็จะเป็นคอมมิวนิสต์ล้มเป็นโดมิโนนะครับผม เพราะว่านักศึกษาก็เป็นหัวคอมมิวนิสต์ในเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งหก นะครับ อ่าช่วงนั้นนะครับผมแล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านเลย ไป ขอให้หลวงปู่แหวนแล้วก็ ทำเหรียญเนี่ยขึ้นมาครับผลิตจากโรงกษาปณ์นะรมดำเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆที่แท้จริงก็คือประวัติที่แท้จริงเนี่ยที่เป็นอย่างนี้แต่ที่เพื่อนๆเล่นกันอะมีรูขนจมูกอะไรปั๊มมาทีหลังครับเพื่อนๆนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับรมดำอย่างนี้ครับคมชัดเลยครับ ราคาก็ ผมผมให้เช่านะครับแต่ถ้าใครมีก็ผมก็รับเช่านะ ราคาตามตามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอัปโหลดขึ้นมาได้เลยครับผมในคอมเมนต์นะแล้วก็อัปโหลดรูป รูปของหลวงปู่แหวนมาด้วยนะครับอ่าถ้าได้แบบนี้นะเพื่อนๆนะถ้าได้แบบรมดำแบบนี้จะเป็นของนายทหารนักรบในศึกสงครามเวียดนามก็คือรุ่นแรกเลยเพื่อนๆจะหายากที่สุดเลยนะครับผม หายากที่สุดเพราะว่า มันจะเหลือน้อยแล้ว ก็หายไปตามกาลเวลานะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเอามาเหรียญ ปะเพิ่งปั๊มมาแล้วไปซื้อเขี่ยกองไปซื้อ มาจากโลกอินเทอร์เน็ตไปซื้อแบบปักตะกร้าไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนั้นมันไม่ใช่นะเพื่อนๆนะแต่ว่าเพื่อนๆลองอัปโหลดขึ้นมา แล้วก็ให้กับเพื่อนๆ อ่าเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆอยู่ในโลกออนไลน์ว่าเหรียญหลวงปู่แหวนต้องเป็นอย่างนี้นี่เส้นผมต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีรูขนจมูกไม่มีขีดตรงนู้นไม่มีขีดตรงนี้นะเพื่อนๆนะเอาแบบนี้เลยแบบนี้เลยอัปโหลดขึ้นมาได้เลยครับผมราคาก็ตามนั้นเลยที่ผมรับเช่านะครับแต่ในในคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆ โอเคนะสวัสดีครับ